แซ่บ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 เลยนะจ๊ะ แซ่บกว่านี้มีอีกบ่เนาะ โอ้ ยุบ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  สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งจะกลับถึงบ้านนะคะ ก็ตำข้าวปุ้นเลยจ้า <laughs> ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ นะจ๊ะ แซ่บๆ มา ลงมือกันเลยนะจ๊ะ ซิมก่อน ซิมก่อน แซ่บเหมือนกันนะจ๊ะ ไปเล่นน้ำทะเลมาก่อน อาหารที่คิดอยากนะพี่น้อง คือตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้นเนาะ เบิ่งคือสิจืดๆ แต่บ่จืดเด้อพี่น้อง เผ็ดเด้อ บักเผ็ดแห้งเนาะ ตำใส่บักเผ็ดแห้ง แซ่บๆ บ่แม่นซิมแล้วนี่พี่น้อง กินแล้ว กินแล้ว ไปนั่งกินดีๆ นะพี่น้อง ไปนั่งกินนำกันดีๆ ยุบคำหนึ่งแล้วก็คำที่สอง คำที่สาม มากินต่อนะจ๊ะบัดนี้ มานั่งกินแม่บัดนี้ <laughs> ตอนนั้นยืนกิน อดใจบ่ไหวเนาะ ก็เลยยืนกิน อันนี้ก็นั่งกินบัดนี้ นี่นะจ๊ะ ยาวเลยว่ะ กระถินอยู่หลังบ้านพี่น้อง ไปเล่นน้ำทะเลสองสามมื้อ จะกินแต่ข้าวจี่นะพี่น้อง โอ้ย เว้าหลายก็บ่ได้แล้ว เว้าหลายจักหน่อยย้านแม่ย่าฮ้าย คลิปกินเนี่ยเป็นคลิปที่ยาวมากนะคะทุกคน <laughs> คือกินไวก็ย่านแค้นเนาะ จักหน่อยแค้นอาหารแล้วบ่มีไผซอยได้เด้ ผู้ทางนอกก็สิได้เบิ่ง เบิ่งก็ได้ เบิ่งก็ได้แต่ได้เบิ่งนะพี่น้อง แซ่บๆ ส้มๆ นัวๆ เผ็ดๆ จักหน่อย เดินทางมาเมื่อยๆ ต้องกินแบบนี้ เพิ่งจะถึงบ้าน ตำข้าวปุ้น ใส่ในอันหมากกระถิน แซ่บๆ แซ่บๆ เส้นข้าวปุ้นนี่มันเส้นข้าวปุ้นของคนที่อยู่ออสเตรเลียเฮ็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็น เขากำลังเฮ็ดปีทำอิดเนาะ กะแซ่บเด้ข้าวปุ้นเขา เข้าปากบ่ได้ กินมือได้อยู่พี่น้อง มันคือยุบยากแท้เนาะ <laughs> ข้าวปุ้น ถั่วจะออกหวานๆ เนาะพี่น้อง เขาจะเอิ้นซูการ์ หยัง ซูการ์สแนป มันออกหวานๆ กรอบๆ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ไปซื้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง กินเป็นหมู่ กินผู้เดียวนะพี่น้อง กินไปกินมาก็จะอิ่มแล้วเด้อบัดนี้ ก็จะอิ่มแล้วนะคะ สิอิ่มแล้วบัดนี้ แซ่บค่ะ ส่วงเมื่อยแล้ว ตอนขับรถมาจากน้ำทะเลนะพี่น้อง ทางมันคดมันโค้งนะ <laughs> ทางมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดูคลิปเพื่อนเนาะ แล้วก็เลยก้มตอบเขียนคอมเมนต์ <laughs> วินหัวแล้วบัดนี้เมารถ <laughs> เมารถเลยจ้ะ คืออยากให้มาฮอดเฮือนไวๆอยู่ คือใส่ตำข้าวปุ้น แต่บ่มีหมากหุ่งอยู่เฮือนพี่น้อง ก็เลยว่าสิกินตำหมากหุ่ง กินตำข้าวปุ้นเผ็ดๆ ว่าซั่น ให้มันส่วงเมารถนะ บ่เคยเมารถ แต่เพราะว่าก้มคอมเมนต์ให้หมู่เนาะ แซ่บหมากถั่ว กรอบๆ ตุ้ยๆ คำสุดท้ายนะจ๊ะบัดนี้ คำสุดท้ายเด้อแฟนหล่อนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน สำหรับกำลังใจนะคะ สำหรับกำลังใจและเป็นเพื่อนหวึ่งมาตลอดเนาะ ไม่ว่าคลิปหวึ่งจะเป็นแบบไหน <laughs> ดีหรือไม่ดี พี่ๆ ก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์มานะคะ คือชอบมากนะคะ อ่านคอมเมนต์พี่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทำให้มีแรงใจนะคะ มีแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีและก็บ๊ายบายค่ะ